ค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อซันครับผม
คุณซันชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ซันซันเนี่ยแหละครับซันพาทิตเนี่ยแหละครับ
อ๋อชื่อเพราะนะคะเท่ดี เออคุณซันตอนนี้เรียนอยู่คอร์สเอ็นอะไรคะ
UN 2ครับผมคอร์สติวสอบครับ
ค่ะปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ปัจจุบันผมทำงานอยู่ครับเป็นสถาปนิกฟรีแลนซ์นะครับ
อ๋อเป็นสถาปนิกเหรอคะเอ๊ะทำไมถึงมาชอบภาษาญี่ปุ่นคะ
ครับผม ตอนแรกผมจะไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วคือเคยไปเรียนภาษาญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นมาแล้วปีหนึ่งครับ
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วทีนี้คือกลับมารู้สึกว่าเราอยากเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองมาเรียนกับอาจารย์แบงค์ดูแล้วก็เพื่อนที่เคยเรียนเขาแนะนำด้วยครับ
ค่ะค่ะ แล้วเมื่อมาเรียนกับอาจารย์แบงค์แล้วคุณซันประทับใจอาจารย์แบงค์ตรงไหนบ้างคะ
ประทับใจหนักๆเลยคือความทุ่มเทของอาจารย์นะครับตอนแรกผมนึกว่าอาจารย์จะเหมือนพวกแบบอาจารย์กวดวิชาหรืออาจารย์อูหรืออะไรที่แบบสอนตรงเวลาเลิกแล้วก็ปล่อยไปแต่จริงๆแล้วอาจารย์แบงค์ค่อนข้างมีความทุ่มเทแล้วก็สอนเยอะสอนนอกตำรามีอะไรแบบสนุกด้วยครับสนุกกว่าที่คิดมากครับ
แล้วเวลาเรียนรู้สึกเครียดหรือกดดันอะไรบ้างไหมคะ
กดดันอะไรไม่เครียดครับแต่กดดันตรงที่ว่าผมอะไม่ค่อยเก่งแต่เพื่อนรอบๆข้างเวลามองดูแล้วเขาเหมือนเขาตอบคันจิเขาทำอะไรได้หมดเลยแล้วก็แบบ ก็กระตุ้นเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวรอบหน้ามาเรียนคอร์สคันจิกับอาจารย์นะคะอาจารย์จะเปิดปีละครั้งค่ะ
<laughs> ครับผม สนใจอยู่ครับ
ได้ค่ะนะคะค่ะแล้วการที่อาจารย์นัดสอนเสริมในวันหยุดแล้วก็มี pre-test ทั้งหมด3ครั้งคุณซันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
อืก็มีประโยชน์ดีนะครับสำหรับสอนเสริมแล้วก็วันหยุดจริงๆแต่ว่า ก็ไม่มีอะไรมั้งครับความรู้สึกส่วนตัวคืออาจจะเช้าไปหน่อยเพราะปกติผมเป็นคนตื่นสายอะไรเงี้ยแล้ววันหยุดก็อาจจะอยากพักผ่อน
ค่ะต้องเหนื่อยช่วง3เดือนหน่อยเพราะมันจะสอบเดือนกรกฎาแล้ว
ครับ โอเค เห็นด้วยครับ
<laughs> บรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
สนุกดีนะครับสนุกกว่าที่คิดไว้ไม่ได้เครียดไม่ได้เงียบอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ค่อนข้างสบาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณซันมีอะไรฝากบอกอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ๆก็ขอบคุณอาจารย์มากๆครับก็อาจารย์สอนสนุกกว่าที่ผมคิดไว้เยอะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสจะมาเรียนอีกแล้วก็ถ้าสอบได้จะมาบอกผลแน่นอนครับ N2
เป็นกำลังใจให้นะคะคุณซันสวัสดีค่ะ
นะครับขอบคุณครับพี่สาว